สวัสดีครับ มุมสังเวียนนะครับ <coughs> วันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็จะนำข้อมูลมวยดีๆ มาฝากกับแฟนมวย เป็นประจำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นมวยรายการช่องนาว 26 เวทีอตก3จังหวัดนนทบุรี ที่จะขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคม 2560 เวลา 18:20 โดยประมาณ มุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นำข้อมูลมวยดีๆ มาฝากกับแฟนมวยทุกท่าน เพื่อเก็บไว้พิจารณาในการลงทุนกันนะครับ เริ่มเลยนะครับ มวย ช่องนาว 26 เวทีอตก3จังหวัดนนทบุรีนะครับ ขึ้นชกเวลา 18:20 โดยประมาณนะครับ คู่ที่ 1 เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงมูเซอร์ดำต่อผิวหล่อพักดี จะพบกับฝ่ายน้ำเงินนะครับพญาเม่นสิทธิ์ลมหนาว พิกัด 113 ปอนด์ ฟอร์มของมูเซอร์ดำก็มีแพ้คะแนนพยัคฆ์จิ๋วกีฬาสปอร์ตที่ช่องเจ็ดสี ส่วนฟอร์มของพญาเม่นก็มีแพ้คะแนนเด็ดกุญชรแป่งกองปราบที่ช่องนาว ฝ่ายแดงมูเซอร์ดำนี่เป็นมวยเข่า แต่ว่าอาจจะแต่งตัวนานไปนิดนึง ส่วน พญาเม่นเป็นมวยครบเครื่อง ฝีมือ ฉลาด IQ ดีนะครับ ซึ่งฟอร์มทั้งคู่ก็ไม่ค่อยสวยนัก คือแพ้ด้วยกันทั้งคู่ แต่วันนี้ผมยังชอบที่ พญาเม่นสิทธิ์ลมหนาวเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับ ผมว่า มูเซอร์ดำเป็นมวยเข่าก็จริง แต่ว่าแต่งตัวนาน ฝ่าจะ อาวุธออกแต่ละดอกนี่ค่อนข้างช้า พญาเม่นชิงออกอาวุธชิงทำก่อน เพราะว่ามีความเร็วกว่า แล้วก็ IQ ดีกว่า น่าจะชิงทำก่อนได้ แล้วก็มูเซอร์ดำนี่ก็อาจจะช้านานๆจะออกสักทีหนึ่งทำให้ ไม่ทันพญาเม่นชิงออกก่อน ก็จะ ทำให้ท้ายๆก็สะสมไปแต้มละนิดแต้มละยกละนิดยกละหน่อยไปปลายก็น่าจะเบียดเอาชนะ มูเซอร์ดำต่อผิวหล่อพักดีไปได้นะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงเดินชนเล็กอขวัญชัย ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเล่าปี่สอยิ่งเจริญการช่างนะครับ พิกัด 124 ปอนด์นะครับ ฟอร์มของเดินชนเล็กนะครับ ก็มีแพ้คะแนนโอโน่สอดำเนินที่ขอนแก่น แพ้คะแนนน้องเล็กสิทธิ์อารันที่ชัยภูมิ 2 ฟอร์มนี้ก็ถือว่ายังไม่ดีนะครับ แพ้รวด ส่วนฟอร์มของเล่าปี่ ก็มีแพ้น็อกยก1แสนเดชภูเก็ตเกียรติธนโชติชนะ TKO ยก 5 เมืองหานต่อสมบูรณ์ที่เชียงใหม่ ชนะคะแนนน้องโอสอภูมิลินที่เชียงใหม่ 3 ฟอร์มหลังก็ยังถือว่าไม่ค่อยสวยนัก แต่ฟอร์มของ เดินชนเล็กนี่ แพ้รวด เดินชนเล็กนี่เป็นมวย บูเดินลุยแหลกนะครับส่วนเล่าปีนี่เป็นมวยครบเครื่องมี สูงยาวครบเครื่องได้เปรียบเรื่องส่วนสูงยังไงวันนี้ก็ เล่าปีนะครับสภาพแวดล้อมดีกว่าแน่นอนเพราะเป็นมวยของทางทีมงานยังไงแล้วก็ได้เปรียบเรื่องส่วนสูงฝีมือครบเครื่องนี้ผมว่า มวยอย่างเดินชนเล็กนี่เดินเข้ามาก็ชนอาวุธของเล่าปี อย่างง่ายๆเลยนะครับคู่นี้สภาพแวดล้อมก็ได้เปรียบ ร่างกายก็ได้เปรียบยังไงก็ ชอบไปที่เล่าปีสอยิ่งเจริญการช่างฝ่ายน้ำเงินนะครับ ขยับมาดูกันคู่ที่3นะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับเพชรดำเกียรติกิติพันธ์ จะพบกับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินนะครับเพชรนำชัยอขวัญชัยพิกัด100ต่อกัน2ปอนด์นะครับ เพชรดำต่อย120ส่วนเพชรนำชัยต่อย122ปอนด์นะครับต่อกัน2ปอนด์ฟอร์มของเพชรดำก็มี แพ้น็อก ยก4บุญหลงเกียรติฉัตรชัยที่ราชดำเนินแล้วก็มาแพ้คะแนนเอ็กตร้าสิทธิ์ปาโอที่ช่องทูนะครับ ส่วนฟอร์มของเพชรนำชัยนี่น่าจะตะเวนชกอยู่ตามต่างจังหวัดแล้วก็เลยไม่ปรากฏฟอร์ม ไม่ละเอียดนะครับคู่นี้ เพชรดำนี่เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าแล้ว กบวงในก็มีศอกสั้นที่อันตราย ส่วน เพชรนำชัยนี่เป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับเข้าวงในก็มี ประกบวงในก็มีเข่าเสริมนะครับแต่ยังไงวันนี้เพชรนำชัยนี่เป็นมวยทาง ประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวนะครับ แต่เพชรดำนี่เป็นมวยคนไทยนี่น่าจะ ยังไงก็คนไทยแหละครับได้เปรียบเรื่องอาวุธเรื่อง ตำนานมวยไทยนี่ก็ต้องเป็นของคนไทยแล้วยังไงประเทศเพื่อนบ้านนี่ก็อาจจะ เรียนรู้ไม่ถ่องแท้เท่าคนไทยยังไงผมก็ยังชอบไปที่เพชรดำเกียรติกิติพันธ์นะครับ น่าจะอาศัย การเป็นมวยที่เหนือกว่าเนี่ย เบียดเอาชนะเพชรนำชัยอขวัญชัยไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้ ชอบเพชรดำเกียรติกิติพันธ์ฝ่ายแดงครับ ขยับมาดูกันคู่ที่4นะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับดีเซลเล็กเอ็มยูเดน ฝ่ายน้ำเงินนะครับคุณพล สิทธิ์แก้วประพลนะครับพิกัด133ปอนด์ เรามาดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับฟอร์มของฝ่ายแดงดีเซลเล็กนี่ก็มี แพ้คะแนนเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์ แพ้น็อกยก3กุหลาบดำสจ เปียกอุทัยที่ช่องเจ็ดสี2ฟอร์มนี้ก็ถือว่ายังสะดุดคือแพ้ทั้งคู่นะครับส่วนฟอร์มของขุนพลน้อยขุนพลสิทธิ์แก้วประพลนะครับก็มีชนะคะแนน เพชรกันทัศน์เอ็มยูเดนที่นนทบุรีแพ้น็อกยก3วันมีชัยชวัชรพลที่ช่องนาว 2ฟอร์มหลังก็ถือว่า ชนะ1แล้วก็แพ้1นะครับ ดีเซลเล็กนี่เป็นมวย บู๊ลงทุนกล้าแลกเดินชน เชิงไม่สนชนอย่างเดียวประมาณนั้นนะครับส่วน ขุนพลสิทธิ์แก้วประพลนี่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องมีขวางหน้าแล้วก็มีดันแทงนะครับ คู่นี้ <coughs> ผม133 ปอนด์นี่เป็นมวยรุ่นใหญ่อาวุธออกแต่ละดอกนี่ก็ต้องหนักๆแน่นอนอยู่แล้วดีเซลเล็กนี่ถ้า คู่ต่อสู้ยุบให้เห็นเมื่อไหร่นี่เข้าทางเขาทันทีเพราะว่าเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงเดินชนบู๊ลุยแหลกอย่างเดียวส่วนขุนพลนี่ก็เป็นมวยตั้งรับฝีมือนะครับยังไงถ้า ไปปลายผมว่า มวยเข่าอย่างดีเซลเล็กเอ็มยูเดนเนี่ย ปลายน่าจะอาศัยลูกขยันลูกบู๊ ลูกลุยแหลก เบียดไปเรื่อยๆทำให้ขุนพล สิทธิ์แก้วประพลเนี่ยมีโอกาสยุบย่นไปปลายท้ายๆก็ทำให้ดีเซลเล็กนี่เบียด แซงเอาชนะ ขุนพลสิทธิ์แก้วประพลไปได้นะครับต้นๆนี่ขุนพลนี่ออกนำไปก่อนแน่นอนไปปลายผมว่าดีเซลเล็กนี่เร่งเครื่องแล้วก็เหยียบคันเร่งแซงเอาชนะยอดขุนพลสิทธิ์แก้วประพลไปได้แบบบุดหวิดนะครับคู่นี้ผมชอบฝ่ายแดงดีเซลเล็กเอ็มยูเดนครับ ส่วน คู่ที่5เป็นการพบกันระหว่างนักมวยทางด้านมุมแดงนะครับยุทธการทอเทพสุทิน จะพบกับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินนะครับแสนเก่งกีฬาสปอร์ต พิกัดนะครับ128 ปอนด์ ฟอร์มของฝ่ายแดงยุทธการนะครับก็มีแพ้นกยก2ลมหวนสิทธิ์ลมหนาว2ครั้งซ้อนเลยนะครับครั้งแรกนี่แพ้น็อกครั้งที่2นี่แพ้คะแนนที่ช่องนาวนะครับ2ฟอร์มหลังนี่ก็คือแพ้รวดคือแพ้คนเดียวนะครับคือลมหวนสิทธิ์ลมหนาวส่วนฟอร์มของแสนเก่งนี่ก็มีไฟสุดท้ายนี่ชนะคะแนนลุงเพชรเกียรติเจริญชัย แสนเก่งนี่ก็ค่อนข้างหายไปนานนะครับกลับมาก็ ชนะคะแนนลุงเพชรเกียรติเจริญชัยแล้วก็ยัง เงียบๆอยู่นะครับวันนี้ ยุทธการเป็นมวยในรายการนะครับส่วนแสนเก่งนี่เป็นมวยมาแทนด้วยเนื่องจากว่าตามรายการนี่ จะชกกับพลังชัยปอพินพัฒน์แต่พลังชัยนี่ถอนไปทางทีมงานเลยดึงเอาแสนเก่งกีฬาสปอร์ตมาเสียบแทน ก็สภาพการเตรียมตัวก็อาจจะสู้ทางมวยตัวยืนอย่างยุทธการเทพสุทินไม่ได้นะครับ ยุทธการนี้เป็นมวยฝีมือนะครับมียืนสองกาดมีออกได้ทั้งแข้งซ้ายแข้งขวานะครับ เป็นมวยฝีมือแข้งนี่ออกได้เร็วมากส่วนแสนเก่งนี่ก็มีเป็นมวยฝีมือเช่นกันนะครับมีแข้งประกบวงในก็มีเข่าที่สำคัญมีศอก มีศอกสั้นที่อันตรายอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นนักมวยที่ต่อยแม่นด้วยนะครับแสนเก่งสำหรับแสนเก่งกีฬาสปอร์ตแต่วันนี้เสียเปรียบเรื่อง การเตรียมตัว เพราะว่าเป็นมวยมาแทนกระทันหันไม่รู้ว่าสภาพการเตรียมตัวเป็นอย่างไรวันนี้ซึ่งวันนี้ผมก็เลยยังมองว่า ยังไงยังไงก็นักมวยตัวยืนน่าจะได้เปรียบท้ายๆบทไปบทมาท้ายๆนักมวยตัวยืนน่าจะได้เปรียบนักมวยมาแทนเพราะไม่รู้ว่าสภาพการเตรียมตัวมาพร้อมมาดีหรือเปล่ายังไงท้ายๆนี่ มีโอกาสหมดได้นะครับแสนเก่งเพราะว่า มาแทนกระทันหันเราไม่รู้ว่าสภาพความพร้อมเป็นอย่างไรนะครับไปปลายถ้าเทพสุทิน ปี้บทเบียดหนักๆนี่ผมว่ามีโอกาสหมดได้เหมือนกันนะครับสำหรับแสนเก่งกีฬาสปอร์ต ยังไงผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงครับนักมวยตัวยืนยุทธการ ทอเทพสุทินท้ายๆนี่น่าจะเบียดเอาแซงเอาแสนเก่งกีฬาสปอร์ตที่เป็นมวยมาเสริมแทน ได้แบบสนุกนะครับเพราะคู่นี้เป็นมวยฝีมือด้วยกันทั้งคู่น่าจะชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบ ชิงทำนะครับชิงออกอาวุธกันก่อนนะครับตีหัวเข้าบ้านนะครับช่วงนี้ต้องช่วงชิงความเร็วกันนะครับแต่ปลายๆผมชอบไปที่ยุทธการถอเทพสุทินนะครับ มวยที่ชอบนะครับก็ต้องเป็นคู่ที่3นะครับเพชรดำเกียรติกิติพันธ์น่าจะ อาศัยความเป็นมวยที่เหนือกว่า เพชรนำชัยอขวัญชัย แล้วก็เอาชนะไปได้แบบสนุกนะครับมวยชอบของผมก็คู่ที่3ครับเพชรดำเกียรติกิติพันธ์ครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้า ในมวยช่องนาว 26 เวทีอตก 3 นักมวย อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ น้ำหนักก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นมวยชอบก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันเพราะฉะนั้นต้องตามสืบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้ ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีการลงทุนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ